ย้อนอดีตไปเมื่อ50กว่าปีมาแล้วครับ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรี มีประชากรอาศัยอยู่เกือบ100หลังคาเรือน ความเป็นอยู่เรียบง่ายอาหารการกินก็บริบูรณ์พูนสุข ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งชาวบ้านเขาเรียกชื่อเขาว่าพรานสม ชีวิตของเขาโชกโชนเป็นทหารเก่าผ่านสงครามเกาหลีมาแล้ว มาได้ภรรยาตั้งครอบครัว อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ เขาเป็นคนมาจากถิ่นอื่นไม่มีใครรู้ว่าเป็นคนจังหวัดไหน เป็นคนที่ผ่านชีวิตมาเยอะคุยสนุกเขาช่ำชองทางขับรถยนต์แล้วก็ซ่อมเครื่องยนต์กลไก เล่นดนตรีก็ได้หลายชนิด แทบไม่น่าเชื่อจากชีวิตทหารเขาได้รับการฝึกให้ทำคลอดได้ เขาทำประโยชน์ให้แก่ผู้คนในหมู่บ้านมากพอสมควร สำเนียงเสียงพูดเขาคล้ายๆเป็นคนทางตราดทางจันทร์นะ สรุปแล้ว พรานสมเป็นสมาชิกใหม่ที่มาอยู่หมู่บ้านนี้สร้างกุศลทานให้แก่ชาวบ้าน แต่บุญก็ส่วนบุญ บาปก็ส่วนบาป พรานสมดำรงชีวิตด้วยการเป็นพรานออกป่าล่าสัตว์ เป็นประจำ ในฐานะที่เคยเป็นทหารเก่าก็เลยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องปืนผาหน้าไม้เป็นอย่างดี พรานสมโปรดปรานการล่าสัตว์เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการล่าหัวกวาง นอกจากจะนำมาประดับบ้านแล้วยังขายได้ด้วย พรานมือถือสากปากถือศีลคนนี้ก็เลยใช้ปืนเป็นเครื่องทุ่นแรงในการล่าถึง3กระบอก เด็กหนุ่มหลายคนที่รู้จักเขาชื่นชอบพรานสม โตขึ้นอยากจะเป็นทหารแล้วก็เป็นพรานอย่างเขา นอกจากนั้นเขายังเป็นคนคุยสนุกคุยได้ทุกเรื่องคนฟังก็ชอบฟังฟังแล้วก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง ทุกครั้งที่กลับจากการล่าสัตว์เขาจะมีทั้งเรื่องผจญภัยขำขันคนที่เคยได้ฟังก็คุยก็จะติดใจไม่รู้ลืม ภรรยาของพรานสมนี่ชื่อป้าแย้มมีลูก3คนเป็นผู้หญิงทั้งหมด จัดอันดับเป็นคนสวยทั้งนั้น พรานสมไม่ได้มีอาชีพเสริมอื่นๆแต่จะล่าสัตว์เพียงอย่างเดียวการล่าอย่างเป็นล่ำเป็นสันสร้างฐานะพรานสมให้ดีกว่าคนอื่นฉลาดในการทำมาหากินมีสายตาอันยาวไกล ในเกมการล่าของพรานสมนั้นเดือนหนึ่งเขาจะออกล่าเพียงเดือนละ2 ครั้งครั้งละ1 อาทิตย์ อาณาบริเวณที่เขาออกล่าก็คือเทือกเขา 3-4 ลูก สัตว์นานาชนิดแม้กระทั่งช้างก็ยังมีอยู่เป็นจำนวนมากมีคนที่เคยติดตามพรานสมออกไปล่าสัตว์เล่าให้ฟังว่า เริ่มแรกพรานสมจะสร้างกระต๊อบที่พักไว้บนหลังเขา ภรรยาเป็นผู้ตระเตรียมเสบียงอาหารมีข้าวสารมีเกลือพริกหอมกระเทียมให้พอใช้สำหรับครึ่งเดือน ถ้ามีคนติดตามก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นตามจำนวนคน ส่วนหม้อ ถ้วยกระทะนี่เขาจะเตรียมเอาไว้ที่ที่พักพรานไม่มีสูญหาย สิ่งที่จำเป็นจะต้องทำก็คือการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาในขณะที่ออกป่านี่เขาจะเตือนภรรยาและลูกไม่ให้พูดคำหยาบและด่าทอกันเป็นอันขาด และห้ามรับของจากคนแปลกหน้าเพราะจะทำให้เขาขัดลาภในการออกล่าสัตว์ ตรงกันข้ามนอกจากจะไม่ได้อะไรกลับมาแล้วตัวพรานสมเองอาจจะโดนไข้ป่าติดตัวมาก็ได้ จากประสบการณ์ชีวิตการล่าสัตว์อันยาวนานสอนให้เขาวางหนทางชีวิตประจำวันสำหรับในป่าแห่งนี้ เมื่อการเดินทางจากบ้านถึงกระท่อมที่พักกลางวันเขาก็จะพักผ่อน จะออกล่าสัตว์เฉพาะแต่ตอนกลางคืนเท่านั้นเอง การนอนก็จะออกตระเวนหาแหล่งน้ำที่มีดินโป่งหรือว่าดินเค็มที่สัตว์ชอบกิน โดยจะสังเกตรอยตีนสัตว์นานาชนิดรอบโป่ง จากนั้นพรานสมก็จะปีนขึ้นต้นไม้ที่อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับด่านสัตว์ที่จะอาศัยเดินออกจากป่ามาที่โป่งสะดวกง่ายต่อการยิง เมื่อได้สัตว์แล้วก็จะไม่ลงจากห้างหรือว่าออกจากซุ้ม จนกว่าจะสว่าง เพราะว่าลงมากลางคืนนั้นอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต ตกกลางคืนพรานสมก็จะมาซุ่มอยู่ที่ป้อมนั้นเพื่อยิงสัตว์บางคืนจะมีสัตว์มาลงโป่งเป็นฝูงพรานก็จะเลือกยิงได้ตามสบาย บางคืนจะมีเพียงตัวสองตัวเท่านั้นบางคืนไม่มีเลยสุดแต่จังหวะแล้วก็โชค ขณะที่รอซุ่มยิงสัตว์นั้นตกดึกท่ามกลางความเงียบ มีคนจุดใต้หรือที่เรียกกันว่าขี้ใต้พร้อมก็ร้องโหยหวนเหมือนคนได้รับความบาดเจ็บบอบช้ำ ครั้นเดินเข้ามาใกล้ร่างนั้นก็หายวับ มีนกขนาดใหญ่บินมาเกาะตรงซุ้มแล้วก็ส่งเสียงร้องจนแสบแก้วหูเขย่ากิ่งไม้ราวกับมันโกรธแค้นมาหลายกับหลายกัน เหตุการณ์เช่นนี้จะมีให้พบเห็นอยู่เสมอจนเป็นเรื่องธรรมดาของเขาไปแล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่เคยอาจจะถึงขั้นประสาทกลับ เมื่อท้องฟ้าสว่างพรานสมก็จะลงสัมผัสดินก็จะจัดการแล่เนื้อเถือหนังตัดเอาส่วนหัวแบกหามกลับที่พักเพื่อจะย่างเนื้อและบางส่วนแล่ใส่เกลือตากแดดเอาไปไว้เป็นอาหารแล้วก็ส่วนหนึ่งเอาไปขาย พรานสมจะเข้าป่าครั้งละประมาณ2 อาทิตย์ ได้สัตว์ 3-4 ตัวก็เพียงพอสำหรับเที่ยวนั้น พรานสมมีสุนัขเป็นเพื่อนตัวหนึ่งชื่อไอแตนที่เขาได้มาจากชาวเขา
เมนูง่ายๆที่แบบทำได้ทุกคน คิดอยู่ว่ากี่วิดีแป๊บนึงนะผมขอพลิกทีนึงเดี๋ยวมาเล่นใหม่
มันเป็นความรักจะเอาไปทอดเป็นแพแล้วก็ไปล่องที่กาญจนบุรี
อะไรเนี่ยไม่ใช่
ตึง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 
ตึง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 โอ้ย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 สวัสดีครับคอร์สอาหารคลีนนะครับคอร์สอาหารคลีนวันนี้ลดพิเศษ
ตึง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 
50% เลยนะครับผม คอร์สอาหารคลีนนะครับผมวันนี้พิเศษลดราคาลด 50% เลยนะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับเอ้าพี่แป๊บนึงยกไปไหนครับ
อะไรพี่จะเอาไปให้ลูกค้าเวทมันพังหมดแล้ว
พี่เพิ่งมาอยู่ที่นี่เหรอครับ
พี่เป็นเจ้าของฟิตเนส
พี่เป็นเจ้าของฟิตเนสโอ้โหดันดีเลยครับวันนี้ผมมีคอร์
เนี่ย อะไรพี่ไม่ซื้อขอขายตรงอยู่แล้ว
สอาหารคลีนพิเศษเดี๋ยววันนี้ผมสอน
อะไรพี่ฝากถือแป๊บนึง
ซื้อไหมพี่คอร์ส
อ่ะลองกินก่อนแล้วกัน
เอานะพี่เป็นถึงเจ้าของโอ้โห
อ่ะพี่เบื่อเอาไก่แล้วมีอะไรให้กิน
พี่มีน้ำมันไหม
ขายของงี้เลยเหรอมีข้างใน
บีใช่ป่ะถ้าบีก็ไปได้แล้วทำได้แล้ว
มี ไปสิเอานี้เข้าไปด้วย
หนักไหม อ๋อนี่
ไปเร็ว
เข้าครัวกับกุ๊ก cooking ด้วยกันปรุงสุกทุกมื้อ happy ทุกวัน เมนูไหนไหนมีโอเมก้า3ทุกคำซื้อน้ำมันกุ๊กเลย
สวัสดีครับขอต้อันรับเข้าสู่รายการครัวอัพเวล
สวัสดีคร บ ครัวอัพเวล